ไม่ว่าสถานการณ์จะปกติหรือไม่ แต่การจัดการเรียนการสอนก็ยังคงต้องดำเนินต่อไป แต่ถ้าท่านอยากจัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์ ให้ได้ดีและมีประสิทธิภาพ ระบบ LMS ช่วยได้ครับ สวัสดีครับ ผมครูวิทย์จาก thaidigitalschoolonline แพลตฟอร์มการศึกษาต้นทุนต่ำสำหรับการจัดการเรียนการสอนในศตวรรษที่ 21 ครับ ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 อย่างเช่นในปัจจุบัน โรงเรียนอาจหยุดได้แต่การเรียนรู้นั้นหยุดไม่ได้ครับ แล้วเราจะทำอย่างไรให้การจัดการเรียนการสอนทางไกลผ่านระบบออนไลน์ทำได้อย่างมีประสิทธิภาพ วิธีการหนึ่งนะครับที่มีผู้นิยมนำมาใช้ และยอมรับว่าได้ผลมีความน่าเชื่อถือ นั่นก็คือการเรียนรู้ผ่านระบบ Learning Management System หรือ LMS ครับ Learning Management System หรืออาจเรียกย่อว่า LMS ในความหมายของผมนะครับที่ผ่านการใช้งานจริงนะครับมาร่วม 9 ปี ผมให้ความหมายว่า LMS นะครับเป็นระบบนะครับที่จะช่วยอำนวยความสะดวกในการจัดการเรียนการสอน เป็นระบบที่มีระบบย่อยๆนะครับที่ช่วยให้การเรียนการสอนนั้นสามารถทำได้ทั้งในแบบออฟไลน์ในสถานการณ์ปกติ หรือจะสอนในแบบออนไลน์แบบ 100% เลยก็ได้ครับ หรืออาจจะใช้แบบผสมผสานกัน ก็สามารถทำได้อย่างลงตัวครับ ระบบ LMS มีระบบจัดการหลักสูตร ที่ช่วยให้ผู้สอนออกแบบการเรียนการสอนและกิจกรรม ด้วยเครื่องมือที่ส่งเสริมให้ผู้เรียนได้รับการพัฒนาทักษะในด้านเทคโนโลยี เรียนรู้และแบ่งปันกันแบบเรียลไทม์ได้แบบทันทีครับ ระบบจัดการผู้ใช้งานที่สามารถจัดกลุ่มและกำหนดสิทธิการใช้งานต่างๆ ให้เหมาะสมกับบริบทของโรงเรียน เช่น ผู้ดูแลระบบ ผู้จัดการระบบ ครูผู้สอน ครูผู้ช่วยสอน และนักเรียนเป็นต้น ระบบจัดการไฟล์ที่ครูผู้สอนสามารถนำไฟล์ประกอบบทเรียนที่มีอยู่แล้ว หรือผสมผสานการสร้างไฟล์ออนไลน์ในรูปแบบต่างๆ รวมทั้งการใช้งานเชื่อมโยงกับระบบคลาวด์ในแพลตฟอร์มอื่นๆ ระบบมอบหมายงานหรือการบ้าน ที่จะช่วยให้คุณครูสามารถมอบหมายงานหรือการบ้านกำหนดวันเปิดปิดรับงาน ตรวจคะแนนให้คะแนน และรายงานผลคะแนนจบครบในระบบเดียวครับ ระบบวัดและประเมินผลที่มีข้อสอบในรูปแบบต่างๆ มากกว่า 10 รูปแบบ ให้ผู้สอนเลือกใช้ให้เหมาะสมกับผู้เรียน และสามารถรายงานผลการทำแบบทดสอบได้แบบทันทีที่ผู้เรียนคลิกส่งข้อสอบ และระบบก็ได้จัดทำค่าสถิติเบื้องต้นหลังจากการสอบให้คุณครูทันที โดยคุณครูนะครับไม่ต้องไปคำนวณในโปรแกรมใดๆเลยครับ และคะแนนทั้งหมดนี้ยังสามารถส่งออกในรูปของไฟล์ Excel เพื่อนำไปใช้ประโยชน์ต่อได้ต่อไปครับ และในระบบรายงานผลนี้นะครับ ครูผู้สอนและผู้เรียนสามารถดูรายงานต่างๆ ได้ตามสิทธิที่รับการกำหนดมาครับ เช่น ผู้สอนสามารถดูบันทึกการเข้าทำกิจกรรม หรือการมีส่วนร่วมต่างๆ ดูคะแนนหรือความก้าวหน้าของผู้เรียน ดูผลการทดสอบ ดูรายงานคะแนนในสมุดคะแนนของนักเรียนรายบุคคล ผู้เรียนสามารถดูความก้าวหน้าและผลคะแนนของตัวเองได้ตลอดเวลาทำให้ผู้เรียนสามารถวางแผนและจัดเวลาในการเรียนรู้ของตนเองได้อย่างมีเป้าหมาย จะช่วยให้ผู้เรียนนะครับ สามารถพัฒนาตนเองได้อย่างมีประสิทธิภาพและเติมเต็มศักยภาพของตัวเองครับ และนี่เป็นภาพรวมย่อๆของระบบ LMS นะครับ ครับและในคลิปถัดไปนะครับ ครูวิทย์จะได้เล่าถึงประสบการณ์ในการนำระบบ LMS เนี้ยไปใช้ในการจัดการเรียนการสอนจริงกว่า 9 ปี และจะแนะนำวิธีในการสร้างระบบและสร้างห้องเรียนออนไลน์สำหรับท่านที่สนใจนะครับ และหากพี่น้องท่านใดดูคลิปนี้แล้ว มีข้อสงสัยหรือข้อเสนอแนะ สามารถคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ และฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของเราด้วยนะครับ